เป็นเป็นนี่ไอ้สารเลวไอ้ชาติหมา ฉันจะไม่ปล่อยให้แกหนีไปได้แกต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำสวีท ไม่ จับไว้แน่นๆนะพี่
Hang on, sweet.
I'ma piss on your corpse, Tenpenny. I ain't losing this fool. Oh, shit. C J, do something.
Just keep hanging on, bro.
Oh, man, that was a close call. I ain't letting this bastard go.
Let go, you dumb bastard!
ไอ้พวกสารเลวเว้ย
Fuck you, pig. Ah, my finger.
อ้อ นิ้วฉัน
Got
ขี้ขับต่อที่ได้เวลาเอาคืนแล้ว
Take the wheel.
ยิงไอ้สารเลวนั่นให้ร่วงลงมาเลยซีเจ
Motherfucker!
ไอ้น้องระวังหลังด้วย
Trucks are indestructible. We ain't gonna dent it. Watch our six. Cops on our tail.
โอ้ยไม่โดนบ้างเลยอ่ะโอเคโดนแล้วครับร่วงแล้วไปจัดการรถตำรวจอยู่ที่อยู่ข้างหลัง และ เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ มึงไม่ใช้วะ เพื่อน
Vagos Riders coming up. This city's going nuts.
มีข้างหน้าเรา ข้างหน้าเรายังไม่มีนะโอเคจัดการข้างหลังไปก่อนครับ เอาให้มันระเบิดไปเลยโอเคติดไฟแล้วครับคันต่อไป คันต่อไป ต่อไป ข้างหลังนู่นอะ
Keep up with Tenpenny, don't you worry. Concentrate on keeping all these other lunatics off our back, C J.
ออกมาแล้วไอ้พวกแก๊งหมวง <laughs> แก๊งหมวงไอ้บ้าเอ้ยแก๊งเหลือง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซ้ายมือเราเนี่ยนี่นี่นี่คันเนี้ย เออ จัดการมันจัดการมันจัดการมัน ไม่ไม่เป็นไรเลยครับโอ้ยรถมันทนมาก โอเคติดไฟละ ไหนอี กวะ
Riders on the bridge up ahead. They're dropping shit from that bridge. Look out, C J. Watch our six. Some riders after us on
จัดการ มอไซค์นั่นซะซีเจ อุ้ยมอไซค์เหรอ โอเคจัดการมอไซค์ครับ มอไซค์ไม่โดนบ้างเลยเหรอ โอ้ยโดนให้กูบ้างเหอะ ดูดิมันไม่เป็นไรเลยอะ โอ้ชีวิตโกงกูแล้วแบบเนี้ย โอ้โหไม่เป็นไรเลยครับ จนมันเสียหลักไปเองอะ โคตรโกงอะ
Look out, C J. Crazy bikers on a rampage. I'm on Tenpenny, he ain't getting away.
ดูดิดู ดิ
Cops on our tail.
มันต้องมีโดนบ้างแหละแต่มันไม่เป็นไรครับดูดิเนี่ยเห็นไหมนี่ก็ตรงนะเนี่ย มีรถตำรวจวิ่งไล่ตาม คันข้างหน้ามีเหรอ ไม่ใช่ตามแล้ววิ่งไล่นำ
Cops up ahead.
<laughs> ไม่ใช่วิ่งไล่นำ
Where all these assholes come from?
วิ่งนำหน้าไอ้บ้าเอ้ย
Down in flames.
ติดไฟแล้วหนึ่ง
Down in flames.
That's my dog.
ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปต่อไปข้างหน้าข้างหน้าเราข้างหน้าเรา โอ้ยข้างหลังเราข้างหลังเรา เร็วเข้า ซี เจ เอ็ม พี ไฟว์ มึงไม่เอามาใช้บ้าเอ้ยโคตรเกลียด เลย
It's over, Tenpenny. Oh, I'ma stop you Motherfucker.
กูไม่รู้กูจะยิงคันไหนก่อนดี กู กูงงไปหมดแล้วเนี่ย จะระเบิดระเบิดใส่รถกูแน่นอน อุ้ย ดีนะ damage มันไม่ทำอะไรเรา โอเคเหลือคันสุดท้ายแล้ว โอกาสรอดกูมาแล้วเพื่อน อ่ะโอเคผ่านไปละผ่านไปผ่านไป
He's losing control.
We got the motherfucker.
เข้ามาสิวะ ไอ้พวกสารเลว กูจะฆ่าพวกมึงให้หมดเลย ฉันเป็นคนคุมเมืองนี้ เฮ้ย ทางนี้ เฮ้ย มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บอยู่ พวกมึง ไม่มีวันเข้าใจสิ่งที่ฉันทำ เพราะฉัน เมืองนี้จึงสงบสุข ฉัน กำจัดพวกสวะออกไป ฝีมือฉัน และฉัน ก็จะทำมันอีก ไม่ ไม่ต้อง มันตายแล้ว ฉันแค่อยากให้แน่ใจว่าทุกอย่างมันจบแล้วก็แค่นั้นน่ะ เย็นไว้ไอ้น้องไม่จำเป็นต้องยัดกระสุนใส่มันหรอก มันตายเองจากอุบัติเหตุรถชนน่ะ นายมาไกลมากเพื่อนรู้ไหม ฉันพยายามกว่าสามสิบปีเพื่อก้าวข้ามมันไป ฉันหมายถึงนายเป็นแบบอย่างของพวกเรา โอ้ขอบคุณเพื่อน ฉันแค่ดีใจที่ทุกอย่างจบลงสักที แล้วสโมกเลย พี่ก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสโมก มันชอบมองบางอย่างต่างจากพวกเราเสมอสโมกเหรอสโมกมันเป็นพวกเห็นแก่ตัวสนใจแต่ตัวเองเนี่ยนั่นมันเป็นหนทางสู่นรกนะพวก งั้นที่เหลือสิบห้าไมโครดอทและเมคคารีนหนึ่งออนหาอะไรกินกันเถอะ ใช่ฉันเห็นด้วย แล้วเจอกันนะครับ คุณเจ้าหน้าที่ คราวนี้ที่นี่ก็กลับมาเหมือนเดิมสักที เราต้องอยู่บนจุดสูงสุดของวงการนี้ต่อไปคอยตรวจเช็คทุกอย่างเรามีปัญหาในเวนทูลัสเรามีปัญหาในซานเฟียโรเรื่องบ้าๆนี่ยังไม่จบหรอกนะครอบครัวเรากำลังจะกลับมาแต่เราต้องอยู่ใกล้กันไว้เพราะหลายคนกำลังจับตามองพวกเราอยู่ เฮ้ยฉันมาอย่างสันติพร้อมกับแมดด็อกเขามีเรื่องประกาศให้ทราบ คือฉันหมายถึงแผ่นเสียงทองคำแผ่นแรกของพวกเรา
เย้
เย้ เฮ้ยแมดด็อกสุดยอดเลยเพื่อนเองเลยแล้วเพื่อน
แน่นอนอยู่
และฉันตัดสินใจจะไปทำนมด้วยหุบปากไปเลยแม็กเกอร์เอ้ยแกพูดบ้าอะไรเนี่ยโทษทีเพื่อน ยังไงก็เถอะแล้วยังไงต่อเราต้องกลับไปที่คาสิโนช่วยวูซี่บริหารงานน่ะจะต้องจัดการที่นี่ให้เรียบร้อยก่อนเราจะเปิดทัวร์คอนเสิร์ตให้แฟนๆไว้
ไม่เรา ใครมีทิชชู่
อาจมูกฉัน มันมีน้ำมูกไหลออกมาไม่หยุดเลยฉันมี
เฮ้ยทางนี้ โอ้ฉันขอผ่านดีกว่าเนี่ย
เฮ้ยคาวแล้วนั่นพี่จะไปไหน ฉันจะออกไปเดินเล่นข้างนอกสักหน่อยเนอะ ดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใช่ที่รัก แรงแรงแรงอีก แรงอีก ลึกอีก ลึกๆเลย ใช่ เฮ้ยคาทาลีน่า
ใช่
ผมว่าคุณควรไปหาหมอเนี่ย คุณอิจฉาฉันละสิ บ้าเอ้ย <laughs> โอ้ยอะไรกูเนี่ย อะไรของกูเนี่ย ต้องมาได้ต้องมาได้ยินอะไรแบบนี้ครับ เออ จบแล้วครับ ทุกอย่างมันจบแล้วครับ เอาถังดับเพลิง เอาถังดับเพลิงติดมาด้วยอ่ะเพื่อน
Give a homie something to drink.
อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เราแวะไปหาน้อง น้องอะไรนะ
Man.
<laughs> ลืมไปละ เอารถไม่มีแล้ว แวะไปหาน้อง น้องอะไรนะ ติดอยู่ที่ปากเนี่ย น้องเดนิส เออ แวะไปหาน้องเดนิสก่อนครับ อืม พอดีที่บ้าน น้ำไม่ไหลครับ แวะไปอาบน้ำที่บ้านน้องเดนิสดีกว่าครับ อ่า อยู่บ้าน อยู่บ้านครับ อยู่บ้าน
I need something a bit better than this shit.
หึ อะไร แค่นี้เหรอ เอาแล้วก็หายไปเลย โอ้ ยังไงครับเนี่ย หรือว่าเราไม่ได้เอารถมา เกี่ยวไหม ไปแล้วครับ น้อง น้องไปแล้วครับ โอเค กลับบ้านครับ กลับไปเซฟ กลับไปเซฟกันดีฝ่า จบแล้วนะ ทุกอย่างกลับมาสงบดีแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีพื้นที่สีม่วงอ่ะ สรุป พวกบัลลาดก็ยังอยู่ใช่ไหม อืม แก๊งเล็กแก๊งน้อยก็ยังอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเรายึดหมด ก็คงไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกแล้วนะ <laughs> คิดว่าครับ คิดว่า อ่ะ
I love violence.
ส่วนเรื่องแม่ของเราก็ผมคิดว่าน่าจะ ถามว่าใครเป็นคนฆ่าแม่เรา ฆ่าแม่ซีเจก็ ก็คงเป็นพวกนี้แหละ อืม ก็ไอ เทนเพนีนี่แหละคือ คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด เพราะว่าไอ้ ใครนะ ไอ้เอ็ดดี้มันเฉลยหมดแล้วครับ ตอนที่เราไล่ล่ามัน ใช่ เฉลยหมดแล้ว แม่เราก็แม่ซีเจก็โดนข่มขืนครับ แล้วก็ฆ่า ด้วย อะไรก็ก็ไม่ทราบได้ครับ อืม อาจจะเป็นเพราะว่าแม่เราไปรู้ความลับของอะไรของไอ้เทนเพนีมันนะครับ ไปรู้ ถึงความชั่วของมันครับ เทนเพนีก็เลยน่าจะฆ่าปิดปาก อ่า ประมาณนั้น ประมาณนั้น น่าจะเป็นแบบนั้น อืม ปะ เหนื่อยแล้วครับ พอ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อ เดี๋ยวค่อยมาเล่าเรื่องกันต่อใน part หน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะมา ยังไม่จบง่ายๆหรอกครับ เดี๋ยวผมจะมาเก็บ quest เสริม แล้วก็อะไรอื่นๆ ให้หมดเลย แล้วก็ยึดกงยึดแก๊งเสร็จปุ๊บ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าอุปกรณ์ผมพร้อมนะ ผมจะมาไลฟ์สดทำ ทำไอ้เนี่ยครับ ทำ ทำกิจกรรม พ่นสเปรย์ทั้งหนึ่งร้อยจุดครับ อ่าอ่าอ่าผมว่าผมจะ ผมว่าผมจะไลฟ์ อืม คิดงั้นครับ แล้วก็ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีจุดไหนบ้าง ผมก็จะให้ท่านผู้ชมนี่แหละเป็นตัวช่วย เป็นคนช่วย อืม <laughs> ถ้ามีโอกาสเราจะมาร่วมสนุกกันครับ อ่ะ โอเค ก็ ไปจริงแล้วครับ สำหรับ part นี้ เหนื่อยแล้วครับ สวัสดีครับ ไปทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ บ๊ายบาย ซี เจ ไป ซี เจ ไป save แล้วครับ